จังหวัดพะเยา โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยว งานประเพณี วัฒนธรรม เนื่องในวันมาฆบูชา ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา ร่วมทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์ เจ็ดสิบสอง รูป และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมเวียนเทียนทางน้ำ ถวายพุทธบูชา ชมพิธีเปิดงาน เวียนเทียนทางน้ำ พร้อมชมศิลปะการแสดงทางวัฒนธรรม จากนั้นลงเรือประกอบพิธีเวียนเทียนทางน้ำ รอบวัดดิโลกอาราม กลางกวานพะเยา ประทับใจไปกับมินิแสงสีเสียง เล่าขานตำนานกวานพะเยา ชมพลุดอกไม้ไฟ อันสวยงามตระการตา ภายใต้บรรยากาศยามพระอาทิตย์อัสดง หลังทิวเขาอันสวยงามของกวานพะเยา งานพบกับผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม และตลาดนัดผลิตภัณฑ์ชุมชน และภูมิปัญญาจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา ประกวดการทำอาหารท้องถิ่นของกินพื้นบ้าน ฟังเพลงและดนตรีอันไพเราะ ในบรรยากาศริมกวานพะเยา วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนมาร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยว งานประเพณี วัฒนธรรม เนื่องในวันมาฆบูชา และเวียนเทียนทางน้ำ กลางกวานพะเยา